คุยกันอยู่สักพักคุย หลายเดือนแล้วแหละหนูไปเจอหลวงตาวันแรกเนี่ย ไอ้เราเนี่ยตอนแรกๆนี่คือไม่ได้นับถือหลวงตานะพูดตรงเลย คือเพราะเรามีครูบาอาจารย์อยู่แล้วผอมๆดำๆฟันไม่มีเสียงแหลมปิด เดินอยู่เกาตูดปึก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  ตด
ไม่ใช่เลยใช่ไหม
วันแรกวันแรกที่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 ตลกหน่อยคือปกติเนี่ยเวลาเราไปวัดอ่ะอย่างสายที่เราแบบพระก็จะแบบใส่รถเข็นจัดอาหารให้เรียบร้อยใส่ถาดใส่หม้อแกะอาหารทุกสิ่งทุกอย่างใส่หม้อนั่นโน่นนี่
เออ เราเราเคยเห็นแบบนี้
เราเห็นเรายึดสัญญาตัวนี้มาพี่โชคทุกอย่างต้องเรียบร้อย
เออ
หลวงตาใส่บิณฑบาตมา มีประมาณเขาเขาเลินเออนี่ยังใช่ไหมที่เพิ่นเอาใส่กระจาดไว้
ค่ะ
มันมันเหมือนผัดเหมือนถาดใส่กับข้าว
พระถา
ผัดเหมือนพาถาด
เออ
<laughs> หลวงตากลับมาจากบิณฑบาตหลวงตาก็เอากับข้าวเก็บเก็บเก็บเรียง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 ใส่
ครับ
ก็มีโยมมาประเคน ก็กินเลย ไอ้เราไปนั่งงงเอ้า ทำไมไม่ให้พร <laughs> แต่รอรับพรเนี่ยทำไมไม่ให้พร
เออ เราเคยเห็นเลยนะ
แล้วประเด็นคือ
เออ
เอ้าทำไมไม่แกะกับข้าวใส่หม้อดีๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไปตำหนิก่อนละ
เออ
หลวงตาบอก บินกูก็บินเองไปหากูก็ไปหายังจะไม่ให้กูให้พรอีก <laughs> หลวงตาก็จะเอาไว้ดีเวียเดี๋ยวกินข้าวก่อนค่อยคุยกันอย่างเงี้ย
เออ
แล้วหลวงตาก็กินทั้งกินทั้งคุยทั้งกินทั้งคุยข้าวก็หล่นออกหล่นออกจริงๆเพราะหลวงตาไม่มีฟัน ไอ้เราเนี่ยเฮ้ย <laughs> อะไรวะ คือปกติพระกินเคี้ยวต้องห้ามคุย ต้องสงบต้องสำรวม ต้องค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวพิจารณาอาหาร
ตา
โน่นนะต้องมีสติอยู่ในบาตร
ตาก็อยู่ในบาร์
ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง
อันนี้ทั้งกินทั้งฝ่าฝ่า <laughs> ฉีกทุกกฎ <laughs> เสียงนี่แหลมปิด เสียงไม่เป็นอย่างนี้ ผิวก็ไม่เป็นอย่างนี้ ไม่เป็น หลวงตานี่เป็นคนที่ดำ ดำเหมือน เหมือนคนทำงานหนักๆผิวหยาบๆรูขุมขนใหญ่ๆ
ก้านก้าน
อ๋อ
เออผิวก้านๆตีนนี่หนา หนามากจริงๆตีนเนี่ย
อ๋อไม่ใช่
ช่วงหนูไปใหม่ๆหนูเห็นเพิ่นอันอันเขาเนี่ยเอามีโกนถากตีนอะท็อป
ครับ
อ่ะ
มันด้าน
จริงๆ เพิ่นบอกว่าตีนเพิ่นนี่เหยียบน้ำกับบ่เขาบ่เท่าเด้อหนาบาดนี้
มันด้านเนาะ
แบบด้าน
ด้าน
มีพลังพลังส่งพลังงานส่งพลังงานให้นะ
เออตีนด้าน ดำสนิทดำแบบ แล้วไม่ใช่ดำแบบ แบบครูบาอาจารย์นะสาธุ
จริง
<laughs>
ห้าปี
จริงๆคืออยู่ในช่วงที่ที่ที่
หนึ่ง
มันใหม่อยู่มันปรับกันอยู่ภายในอะเราไม่รู้
ห้าปี
แล้วหลวงตาพูดไม่ชัดปากหลวงตายัง
เอาเลยห้าปี
ยังแบบเบ้าเนี่ยน้ำลายยังออกข้างขาเขาออกข้างขาง เพราะว่าเพื่อนเป็นอัมพาตเด้ ปากเพื่อนยังออกเบี้ยวๆจังหน่อย ไม่เหมือนทุกวันนี้หรอกไม่มีเขาเลยแทบจะไม่มีเขาเลย ผอมๆพูดนี่ <laughs> เสียงแหลม
ท่านท่านอาพาธตอนเป็นเป็นพระนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะภาวนานี่แหละตกเขา ลื่น
อืม
กระดูกหัก
อืม
แล้วก็นั่งนั่งจน เอออัมพาตอ่า
อืม อืม
เราเห็นบอกว่าท่านบอกว่าเส้นขาดเนี่ยเมื่อ
ภาวนา
ใช่
ตกเขา
ใช่ พอพอดับลงไปอาการพวกนี้กับหายหมด แต่มันมันปรับทีเนี้ยมันยังไม่ปกติหนูมาเจอหลวงตาในช่วงประมาณปีที่สี่ที่หลวงตาคือปีที่สี่เนี่ยยังเรียนรู้อยู่ ยังไม่มีค่าเป็นหลวงตาทุกวันนี้หรอก แล้วหลวงตา ก็คุยไว้หมดเลยนะพี่เจี๊ยบพูดไว้หมดเลย ว่าปีนั้นปีนี้กูจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ คุยไว้หมดตั้งแต่ตอนแรกจริงๆ
ทำนายตัวเองเหรอคะ
ไม่ได้ทำนายหลวงตาบอกว่ากูเห็นแจ้งตั้งแต่ตอนแรกกูเห็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนแรก
อ๋อ
แล้ววันแรกที่ได้ไปนอนนอนห้วยหลวง หนูก็ขึ้นนอนถึงเขาอะ <laughs> หนูก็ขึ้นไปบนเขาก็พากันไปภาวนาแต่ละคนแต่ละคนกับพวกใหม่พอกลับลงมา ตอนที่นั่งอะ ฝันฝันซะ มันเห็นหลวงตาตัวใหญ่ตัวใหญ่สูง เหนือภูเขาเลย ทั้งทั้งที่ตอนนั้นยังไม่ได้ลงให้หลวงตามากแบบไอ้นี่นะก็ได้มาพูดกับอีใหม่ว่า เฮ้ยความรู้สึกกูหลวงตานี่มันมันเห็นอย่างเงี้ยมันหมายความว่ายังไง